Four, three, two, one. Four, three, two, one, one, two, three. One, two, three, four.
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่อลังการกันเลยล่ะค่ะสำหรับงานเลี้ยงฉลองยอดขาย สามแสน กระปุกภายใน หนึ่ง เดือน แบรนด์ b'secret แบรนด์น้องใหม่ที่น่าจับตามอง เป็นการเปิดตัวครีมน้ำผึ้งป่าได้เพียงแค่ หนึ่ง เดือน ยอดก็พุ่งกระฉุดแบบฉุดไม่อยู่เลยล่ะค่ะ งานนี้มีโอกาสได้สัมภาษณ์ผู้บริหารคนเก่งอย่างคุณจิ๊บ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันเลยดีกว่าค่ะ
ในวันนี้นะคะ จิ๊บจัดขึ้นมาเพราะว่าขอบคุณตัวแทนจำหน่ายนะคะ ที่แบบว่าทำยอดให้เรานะคะ เปิดตัวครีมน้ำผึ้งป่ามาแค่เดือนเสร็จๆก็มียอดสามแสนกว่ากระปุกนะคะ
อืม
แล้วก็ถ้านับไปอีกสองอาทิตย์ข้างหน้าก็จะเป็นห้าแสนแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ยอดที่ทะลุจากที่ตั้งไว้เยอะไหมครับ
ทะลุจากที่ตั้งไว้และทะลุจากแบรนด์ที่น่าจะเป็นไปได้ในในโลกโซเชียลตอนนี้ด้วย เบื้องต้นอาจจะเป็นเพราะว่าจิ๊บ ทำเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สกินแคร์มาหลายปีแล้วนะคะ แล้วก็รักษาเรื่องจรรยาบรรณเรื่องความปลอดภัยมาตลอดแล้วลูกค้าก็เชื่อมั่นตรงนี้เวลาเราทำอะไรออกมา ลูกค้าและตัวแทนก็พร้อมที่จะ support อยู่ตลอดค่ะวิสัยทัศน์คือ ต้องรักษาจรรยาบรรณอันนี้อันดับหนึ่งเลย จรรยาบรรณในที่นี้คือจรรยาบรรณต่อตัวเองและต่อลูกค้าด้วย ต้องขายครีมที่มีคุณภาพนะคะ แล้วปลอดภัยแล้วก็ต้องไม่ หลอกให้ลูกค้าแบบ ได้ของที่ไม่มีคุณภาพอะคือเราเราทำออกมาเราก็อยากให้คนได้ของที่มีคุณภาพในราคาที่เหมาะสมด้วยค่ะ
คุณบอกว่าเริ่มมาจากการขายของตลาดนัดเหรอคะคุณจิ๊บขา
ใช่ค่ะตลาดนัดเลยแบกับดินอุ้ยลูกแบกับดินเลย
อ่าฮะ
แล้วก็ ก็เลยมองว่าทุกคนเนี่ยมีโอกาสที่จะเติบโตได้หมดไม่เกี่ยวกับว่าคุณจะต้องมีต้นทุนชีวิตที่รวยมาก่อนหรืออะไรทุกคนคืออยู่ที่ความตั้งใจและพยายามจริงๆค่ะ ทุกคนเลยอยากจะบอกว่า อุปสรรคเนี่ยนะคะ มันมีอยู่แล้วนะคะ ในชีวิตคนทุกคนเนี่ยมันมีอุปสรรคอยู่แล้ว จะมากจะน้อย แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือใจเราค่ะ เราต้องมีความตั้งใจจริงแล้วมีจุดมุ่งหมาย ถ้าเรามีจุดมุ่งหมายนะคะ แล้วเรามุ่งจะไปในทางนั้นนะคะ แต่ทางนั้นต้องไม่ไปไม่ไปเหยียบเหยียบใครนะ ต้องต้องไปในทางที่ถูกต้องนะคะ เราทำให้เต็มที่ในมุมของเราได้แค่ไหนได้แค่นั้น เราเต็มความสามารถแล้วนะคะจิ๊บว่าความสำเร็จก็คือได้แน่นอน
คุณนะคะพี่จิ๊บนะคะ แล้วก็ขอบคุณตัวแทนทุกๆคนนะคะ ขอบคุณบริษัทนะคะที่ ทำให้ครีมน้ำผึ้งป่านะคะของเราแล้วก็ มาร์คลูกผึ้งของเรานะคะ ตอนนี้มียอดนะคะสามแสนกระปุกนะคะ ตอนนี้ก็ทำให้แบรนด์ของเรานะคะ ดังมากในกระแสโซเชียลแล้วก็นอกจากในกระแสโซเชียลแล้วนะคะ ก็ยังดังมากใน ทั้งต่างประเทศนะคะ แล้วก็ในประเทศด้วยค่ะ
ก็หนึ่งเลยก็คือความเชื่อมั่นในตัวบอสนะคะ ก็คือพี่จิ๊บแล้วก็ในตัวในตัวของผลิตภัณฑ์ คือเราเป็นลูกค้ามาก่อน ก่อนที่จะตัดสินใจเป็นตัวแทน ไม่ใช่แบบมาขายตามกระแสแน่นอน มีความเชื่อมั่นมาก่อนอยู่แล้ว ไม่ว่าพี่จิ๊บทำอะไรเรายินดี support เปิดทุกอย่างค่ะ
บ้างคะ
เปลี่ยนค่ะ คือออกจากงานประจำแล้วก็มาเป็นแม่ค้าขายออนไลน์เลย เพราะว่า เชื่อในตัวพี่จิ๊บอยู่แล้วอะค่ะ แล้วก็คิดว่าต่อไปมันต้องพัฒนาขึ้นมากกว่านี้แน่นอนนะคะ
สำหรับน้องๆที่ไม่ได้มานะคะ ไม่ต้องเสียดายเดี๋ยวจัดอีกครั้งหน้าเราจะจัดกันที่ฮอที่ใหญ่กว่านี้ แล้วทุกคนต้องมาได้นะคะ แล้วก็รักทุกคนจริงๆ ขนาดคนที่ไม่ได้อยู่ในแบรนด์เราเนี่ยเข้ามาในงานเรายังสัมผัสได้เลยว่าเฮ้ยมีอย่างนี้ด้วยเหรออบอุ่นจังเลยน่ารักจังเลย อันนี้คือเรื่องจริงนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนภูมิใจในตัวเองว่าเราคือที่รักของบริษัท ทุกคนเลย
Three, two, one. Four, three, two, one, one, two, three. One, two, three, four.